สวัสดีค่ะ วันนี้มีสูตรและวิธีทำขนมอร่อยมากชนิดหนึ่ง มาแนะนำให้ลองทำเก็บไว้ทานกันดูนะคะ ย้อนหลังไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เมื่อบรรดาภรรยาทหารของชาวออสเตรเลียและชาวนิวซีแลนด์ ต้องการทำอาหารที่สามารถเก็บได้นาน และสามารถส่งทางไปรษณีย์ได้โดยไม่เน่าเสีย พวกเธอจึงได้คิดค้นขนมที่ทำจากข้าวโอ๊ต มะพร้าวอบแห้ง และน้ำเชื่อม golden syrup ขึ้นมา และส่งไปให้กับเหล่าทหารหาญที่รบในต่างแดนได้กิน เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากครอบครัว และจากจุดนั้นนะคะทำให้เกิดเป็นบิสกิตแอนแซค ที่เป็นที่รู้จักเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันค่ะ บิสกิตแอนแซคมีส่วนผสมไม่มากนะคะ วิธีทำก็จะคล้ายกันกับการทำแฟลปแจ็คของอังกฤษค่ะ สำหรับเนื้อสัมผัสของบิสกิตแอนแซคนะคะ ก็จะกรอบนอก ด้านในเวลาเคี้ยวจะนุ่มๆค่ะ เป็นขนมที่ให้พลังงานได้ดีมากๆอีกชนิดหนึ่งนะคะ เราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็เปิดอุ่นเตาอบไว้ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศานะคะ หลังจากนั้นเราก็นำส่วนผสมแห้งใส่ในชามผสมคนให้เข้ากัน แล้วก็พักไว้ค่ะ นำหม้อตั้งไฟนะคะ เราจะใช้ไฟที่ค่อนข้างอ่อนนะคะ ใส่เนยลงไปค่ะ คนให้ละลายสักครู่ จากนั้นเราก็ใส่น้ำเชื่อม golden syrup นะคะ ใส่น้ำร้อนประมาณ สอง ช้อนโต๊ะ ลงไปละลายโซเดียมไบคาร์บอเนต ก่อนเทลงไปผสมในหม้อเนยนะคะ จากนั้นเราก็นำไปเทใส่ในชามผสมนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าค่ะ ให้เข้ากัน ไม่ต้องนวดนะคะ จากนั้นนำมาปั้นเป็นก้อนกลมแน่นๆ ก่อนที่จะใช้ฝ่ามือกดให้เป็นแผ่นที่ไม่หนาแล้วก็บางเกินไปนะคะ วางลงในถาดอบ แล้วก็นำเข้าเตาอบ จะอบประมาณ สิบห้า นาที หรือจนกระทั่งผิวขนมด้านบนนะคะ เหลืองสวย เมื่อนำขนมออกมาจากเตาอบแล้วนะคะ ให้นำไปวางบนตะแกรงนะคะ พักให้เย็นซะก่อน แล้วค่อยบรรจุลงในภาชนะที่มีฝาปิดสนิทค่ะ บิสกิตแอนแซคทำง่ายจริงๆค่ะ ใช้เวลาไม่นานด้วยนะคะ สามารถเก็บได้นานทำใส่ขวดโหล เอาไว้ทานกับชากาแฟได้เข้ากันมากๆค่ะ หรืออาจจะพกใส่กล่อง เอาไปทานเป็นอาหารว่างในในวันทำงาน แล้วก็วันที่ไปออกกำลังกายได้ดีมากๆเช่นกันนะคะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ